สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาเจอกับครูสติมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ในรายวิชาสังคมศึกษาค่ะ เราจะมาเรียนกันเรื่องพุทธสาวก สามเณรบัณฑิตกันค่ะ พร้อมแล้วไปกันได้เลยนะคะ หลังจากที่ เรียนเรื่องสามเณรบัณฑิตไปแล้ว เด็กๆจะต้องบอกแบบอย่างการดำเนินชีวิตจากประวัติของสามเณรบัณฑิตได้ค่ะ ศาสนาพุทธมีพระพุทธเจ้าเป็นศาสดานะคะ และมีพุทธสาวก เป็นผู้ที่สืบทอดคำสอนและประพฤติปฏิบัติตนตามแนวทางของพระพุทธเจ้าค่ะ ต่อไปให้เด็กๆตั้งใจดูสื่อวิดีทัศน์เรื่องสามเณรบัณฑิตนะคะ หลังจากดูจบแล้ว เดี๋ยวเรามาถามตอบกันค่ะ
สามเณรบัณฑิต มาดูประวัติของสามเณรบัณฑิตกันนะครับ สามเณรบัณฑิต เดิมชื่อว่าบัณฑิต ซึ่งมารดาเป็นผู้ตั้งให้ เนื่องจากวันที่ท่านเกิด ทาสที่รับใช้อยู่ในบ้านกลายเป็นทาสที่มีความฉลาด เข้าใจสิ่งต่างๆได้ง่าย มารดาของสามเณรบัณฑิตเป็นคนในตระกูลที่มีความเลื่อมใสศรัทธาในพระสารีบุตร และได้เป็นอุปถากหรือผู้ดูแลบำรุงพระสงฆ์ของพระสารีบุตร บัณฑิตเป็นเด็กฉลาด ได้บวชเป็นสามเณรเมื่ออายุ7 ปี โดยบิดามารดานำไปฝากให้พระสารีบุตรเป็นผู้บวชให้ เมื่อสามเณรบัณฑิตบวชได้8 วันได้ออกบิณฑบาตในหมู่บ้านพร้อมกับพระสารีบุตร ขณะที่เดินทางจากวัดไปยังหมู่บ้าน สามเณรบัณฑิตเห็นชาวนาไถน้ำเข้านา เห็นช่างทำธนูกำลังดัดลูกธนู และเห็นช่างไม้กำลังถากไม้ให้โค้งเพื่อทำเกวียน จึงเกิดความสงสัยซักถามพระสารีบุตรว่า เขากำลังทำอะไร พระสารีบุตรจึงได้อธิบายให้ฟัง สามเณรบัณฑิตได้ฟังคำตอบ แล้วก็ฉุกคิดขึ้นในใจว่า น้ำไม่มีจิตใจ คนยังบังคับให้ไหลไปตามที่ต้องการได้ ลูกธนูไม่มีจิตใจ ช่างธนูก็ดัดให้มันตรงได้ ไม้ไม่มีจิตใจ ช่างไม้ก็ถากให้มันเกลี้ยง เป็นรูปเป็นร่างได้ แล้วคนเราที่มีจิตใจทำไมจึงฝึกตนให้บังคับจิตใจไม่ได้ จากนั้นสามเณรบัณฑิตจึงขออนุญาตพระสารีบุตรกลับกุฏิก่อนเพื่อกลับไปฝึกสมาธิจนรู้ธรรมเป็นพระอรหันต์ในวันนั้นเอง คุณธรรมที่ควรเป็นแบบอย่าง สามเณรบัณฑิตเป็นตัวอย่างของบุคคลที่ช่างสังเกตสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัว แล้วนำมาขบคิดจนเกิดปัญญานะครับ
ขอขอบคุณสื่อวิดีทัศน์เรื่องสามเณรบัณฑิตจากช่อง YouTube นะคะ ข้อคิดที่ได้จากเรื่องสามเณรบัณฑิตนะคะ 1. ความใฝ่รู้ชอบซักถาม 2. ช่างสังเกต 3. รู้จักพิจารณาสิ่งต่างๆด้วยเหตุผล และ 4. มีความตั้งใจฝึกฝนตนเองนะคะ คำถามชวนคิด ใครเป็นคนตั้งชื่อให้กับสามเณรบัณฑิต เด็กๆตอบครูได้ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ เป็นแม่ของสามเณรบัณฑิตเองนะคะ เก่งมากเลยค่ะ ข้อต่อไปนะคะ ใครเป็นผู้บวชให้สามเณรบัณฑิต ค่ะ พระสารีบุตรนะคะ เก่งจริงๆเลยค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะ สามเณรบัณฑิตพบอะไรบ้างเมื่อออกบิณฑบาตกับพระสารีบุตร ค่ะ พบชาวนากำลังไขน้ำเข้านานะคะ ช่างทำศรกำลังดัดลูกธนูค่ะ และช่างไม้กำลังถากไม้เพื่อทำเกวียนอยู่นะคะ แล้วสามเณรบัณฑิตถามพระสารีบุตรเพราะเหตุใด ตอบได้ไหมคะเด็กๆ ข้อนี้นะคะ ที่สามเณรบัณฑิตถามพระสารีบุตรก็เพราะว่าสามเณรบัณฑิตเป็นคนใฝ่รู้จึงซักถามผู้รู้เมื่อเกิดความสงสัยค่ะ ข้อต่อไปนะคะ เมื่อพบสิ่งเหล่านี้ สามเณรบัณฑิตเกิดความคิดว่าอย่างไร ค่ะ สามเณรบัณฑิตคิดว่าสิ่งต่างๆไม่มีชีวิตจิตใจยังควบคุมได้ คนเรามีชีวิตจิตใจจึงต้องฝึกตนเองได้เช่นกันนะ แล้วสามเณรบัณฑิตบรรลุพระอรหันต์ตอนอายุกี่ปี เก่งมากค่ะ เมื่อ 7 ปีนะคะ แล้วถ้าเป็นนักเรียน นักเรียนจะนำแบบอย่างที่ดีของสามเณรบัณฑิตไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันได้อย่างไรบ้างคะ เราสามารถเป็นคนช่างสังเกต แล้วก็ตั้งใจฝึกฝนตนเองได้ค่ะ แล้วนักเรียนจะเป็นคนช่างสังเกตได้อย่างไรบ้างคะ การเป็นคนช่างสังเกตก็คือต้องใส่ใจสิ่งต่างๆรอบตัวนะคะ อย่างเช่นสังเกตท้องฟ้าว่าวันนี้ท้องฟ้าเป็นอย่างไรเป็นต้นค่ะ ข้อดีของการเป็นคนช่างสังเกตนะคะ ทำให้เรียนรู้ได้เร็ว และความสนใจใคร่รู้จะก่อให้เกิดปัญญาค่ะ สรุปบทเรียนเรื่องสามเณรบัณฑิตนะคะ พุทธสาวกหมายถึงผู้ที่สืบทอดคำสอนและประพฤติปฏิบัติตนตามแนวทางของพระพุทธเจ้าค่ะ เด็กๆอย่าลืมทำใบงานส่งครูด้วยนะคะ ใบงานนี้ผู้ปกครองสามารถโหลดได้จาก dltv.ac.th ให้เด็กๆได้ค่ะ สำหรับคลิปนี้ ก็ต้องจบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะเด็กๆ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะ เรียนสังคมน่ารู้กับครูศศิมานะคะ สวัสดีค่ะ